เย้ map อะไรวะเนี่ยไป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 นะเราต้อง
อดีต beta tester งั้นเหรอ
อย่าใช้ไปเหมารวมกับพวกกระจอก พอเอาเลิกคาร์ดเราคาร์ดเดิมก็โกงอะนะหรือว่าจะสุ่มอีกเราควรสุ่มไหม
สุ่มก็ได้ สุ่มก็ได้
อ๋อของเรามันเออใช่อันเดิมดีกว่าเพราะอันเดิมได้ damage 15%แต่เลือดจะน้อย อันเดิมก็ได้
น่าจะน้อย เงินก็ได้
เร่งอยู่ไหนอะ
เล่นอยู่ไหนอะ
ปัดเสียงสะท้อนโคตรดังอะ
ปัดเสียงสะท้อนโคตรดังอะ
ได้ยินยันเสียงจอยอะคิดดูอะ
ร้อนแล้วเหรอ
ได้ยินเสียงจอยอะคิดดูอะ
โอ้ยดัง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 ไอ้พัด
เสียงกดไอเนี่ยนะ
โอ
เอ้
ยดัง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 ไอ้พัด
อ ไปใส่หูฟัง
หายยัง
ไปใส่ฟ้า
เออหายแล้วไม่เหลือไม่หายด้วย โหเสียงหรือโอ่งวะเนี่ย โอ้โหเสียงโอ้โห ไม่อะไรวะเนี่ยโคตรกากเลย
ได้ยินยัง
โอ้โหเสียงได้ยินแหละแต่ว่าเอ่มอันนี้ไมค์หูฟังใช่ไหม
ได้มันตกน้ำสองรอบอ่ะ
โอ้โห <laughs> เสียงโคตรแบบ เอยเก็บตังค์ไปซื้อหูฟังใหม่แล้วขอร้องเสียงแบบโอ่งมังกรมากอะ
เฮ้ยกูยังใช้ได้ไม่ถึงปีเลย
โอ้โห อ่าเล่นเล่นเล่นน่าจะได้แหละเสียงเกี่ยวกับโอ่งมังกรโอ้โหตายละ
ปีเนี่ย
เฮ้ยกล้าหาญว่ะกล้าหาญได้กล้าหาญว่ะได้สีฟ้าเอามาดิ
เนี่ยเนี่ย เรียนมีสิบเอ็ด
กัดปะ มันปีนขึ้นมาละ
อุ้ยปีโคตรแรงอ่ะ
เฮ้ย เอ็งตีแรงกว่าเราอีกเหรอวะเนี่ย เอ็งตีทีละเท่าไหร่เนี่ย โอ้24โคตรแรงเลย เราตีทีละ13เอง เฮ้ยไอ้พัดมันมาว่ะมันรุนแรงขึ้นว่ะ
เหมือนไม่เหมือนความที่แล้วปีที่แล้วสี่
เฮ้ยแต่ว่าอันนั้นแทงเลยนะสายแทงอ่ะสายแทงก็ดีนะเราว่าหรือว่าให้เราเล่นสายแทงเดี๋ยวแล้วเองเล่น damage
ไม่เอา
บ้านแวะมาพัดหรือว่าไงหรือว่าเลย ป่ะ
ไม่แวะ
ไม่เหลือป่ะ โว้ยโว้ยมันมีดาบด้วย
เฮ้ยทำไมรถน้ำ
มาดิมาดิ
ไอ้พวกนี้ขายได้
มัน จะเก็บเองเองไม่เก็บเลยมีของปะ
มึงมาเอายามานะ แล้วก็ยาฮิว
มันใช้ได้เลยใช่ปะ
ใช่
เออเนี่ยได้20แล้วก็ยา ก็มีกำแพงวิเศษว่ะ เหมือนเชือกวิเศษหรือเปล่าไม่รู้เอ็งเก็บถ่านนั่นหน่อยเดี๋ยวไปเก็บของบนรถกันมีแต่ของขายอะตอนเนี้ยในตัวอันนี้เก็บหมดยังพัดตรงนู้นอะ
หมด
โอเคไปได้เลยใกล้มืดแล้วล่ะ
หมดตู้ใจ โจ
โอ้โหเพลงเอ้ยแต่มันมีข้อดีอย่างหนึ่งที่มันเหมือน Dead Rails นะก็คือไอตอนเราเหยียบบนรถอะมันจะไม่รู้สึกสะดุดเลย ถ้าเป็น Dead Rails มันจะสะดุดเลยตอนเราเดินตอนรถมันเคลื่อนที่อยู่อะ
ไม่ไปบ้านเหรอ
อย่าเพิ่ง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  แต่ว่าเป็นข้อดีโอ้โหมืดละ
เพื่อนเลยนะ
มันมาเหรอพัด
ก๊อปปี้ ไอ้แซมมันมีขวานนะ
เพราะไอ้ดำมันตีอยู่ไอ้ดำมันตีทุกตัวเลยมั้งเราว่าคือใช่
ตรงนี้มีขวานแซมมันมีขวาน
อะไรนะ นายก็วะ อ๋อมันประตูไว้ปิดหรือเปล่า ใช่ไหม เออก็อ๋อเออมันเป็นประตูไว้ปิดไว้ย
ไอ้ดำมา
อยู่ไหนอะ
ดูกู
สวย
พอเล่นในหูฟังแล้วมันสนุกจัดนี่
โอ้พัดโอ่งมังกรมากเลยว่ะพัดใช้ไมค์โทรศัพท์เสียงก็สะท้อนใช้ไมค์หูฟังก็โอ่งมังกรอีกเออดีว่ะ เสียงแบบไมค์แบบไมค์เซเว่น10 บาทอะเสียงเองตอนเนี้ย
300แล้วเว้ย300
โอ้โห 300สภาพ300เป็นงี้โอ้โหตายละ
เนี่ย ดาว ตกนะ
แล้วเองจะไปทำตกน้ำทำไมสองรอบวะ สามรอบปะที่เองบอกอะ โอ้ยพัดไอ้ดำด้านหลังวะ เฮ้ยเราตายแล้วนะพัด เกือบแล้วนะเกือบเกือบอ่ะมันฮิวยังไงเนี่ยสรุปเนี่ย
เอา
อ้าวไม่เอาขวานเหรอ
กดค้างไม่กูมีแล้ว
กดค้างเหรอ ใช้ยังไงวะ เดี๋ยวไปไม่ถึงที่หมายให้ดีเนี่ย
ไว้ทุกที่กูบอกเลย
ในบ้านมีปะ อ่ะในบ้านนี้ไม่มีพัดไม่มีใครเลย
ตามบน
ด้านบนมีเหรอ
ด้านบนเฮ้ยมีอะไรเนี่ย
เจออะไรอ่ะ
เฮ้ยกูเจอของที่ข้อง
เอาดี ขึ้นไงเนี่ยเออเก็บลงมาหน่อยเก็บลงมาหน่อยขึ้นไม่ได้วะ เอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เอ็งปล่อยพลังขึ้นต่อเลยป่ะเนี่ย เฮ้ย
อะไรเนี่ย
เอ้ยมันมีพลังงานพิเศษอะไรโผล่มาเมื่อกี้วะ แล้วก็ โอ้ยอะไรเนี่ยพัดเอ็งทำอะไรเนี่ย
ไม่รู้ กูไม่ได้ครับ
พลังขึ้น พลังขึ้นเต่าอีกแล้วมันมาตลอดเลย จำได้ว่ามันตัน200ใช่ไหม อย่าเพิ่งไปยังไม่ได้ขึ้นรถเลยมึง
รถมันไหล
ไหลเฉย โอ้ยมืดตอนนี้
อ่า
ตอนนี้อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง เราเอ้าพัดเราล่วงเราล่วงเราล่วงไอ้พัดเราล่วงไอ้พัดอย่าเพิ่งเราล่วง
ไม่เป็นไร
นั่นมาเลย พัดเราล่วงรถ
มันเราเจอกันที่ตรงนี้นะ
เอ้ยพัดมันมาอีกแล้วว่ะพลังขึ้นเต่า มันเป็นพลังเองก็บอกไอ้พัดเออมันเป็นพลังเองนั่นแหละ
มีคนแรงอ่ะ
ไอ้พัดไอ้พัดตรงนี้ตรงนี้โอ้ยพัดมีตัวใหญ่มีตัวใหญ่
นี่อะไรอ่ะ
เฮ้ยอัศวินยักษ์
เอ้ยไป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 
ไม่ไม่มันตายแล้วมันกากเอ้ยขายได้วะ
อันนี้ถ่ายได้
ไปเก็บเอง แต่ว่าเองสู้ไปก่อนเราจะเอาของมาขาย เอาเชื้อเพลิงอะไรเออ ไอ้พัดด้านหลังด้านหลัง มามามาตอนนี้ขวานนี่หว่า อุ้ยขวานตีโคตรแรงอะ26 damage อะโอ้มาอีกแล้วเฮ้ยพัดระวังนะ โอ้ยไม่ตายด้วยโคตรเถื่อ เรียบร้อยมาดีน้องเป็นเวทมนต์มานามันใช้เยอะปะ อุ้ยอุ้ยพัดมันขึ้นมาบนรถตัวนึง มาดิ
คุณทากิมานะทำไมเดี๋ยว
มาดีน้องมาดีน้อง ขึ้นมาบนรถเฉยปะนึง
ดูได้จริงวะเนี่ย
แต่พัดมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งมาเราว่าเราสู้ให้มันจบก่อนดีกว่า อุ้ยเกือบตาย เช้ายังวะเนี่ยไอ้พัดเมื่อไหร่จะเช้า พัดข้างๆข้าง
ไหน
ๆเนี่ยเอาเลยไปแล้วเออจะจอดไหมล่ะจอดเลยก็ได้ เนี่ยเช้าพอดีไปเลยไปเลย เอ้ยโดนว่ะโคตรไกล
แบบโอไอโอไป
ไม่มีเออไปเลย
ตามันใหญ่เหมือนกบ
ดูมานะ
เออเก็บมานานเลยมีสักสองขวดอะแต่แป๊บนึงขอเอาของไว้บนรถกันวิญญาณด้วย
ไม่มัน ไม่มันมีเฟซด้วยนี่หว่า
ใช่อ่ะมี quest ด้วยเหรออ่าดี
มันบอกว่าชนะ10 ครั้งภายใน24 ชั่วโมง
แล้วจะรู้เอ้ยพ่อจะมึงอย่ามึงอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปจอดก่อนจอดก่อน
ได้ห้า แล้วก
เอาของ
็
แล้วก็
มึงกดที่ไอ้รูปไอ้เนี่ยอะไรคือโดโจเลดวะ
ทำไมเราไม่ดีดเหมือนตอนอยู่
มันจะมี
คือเดอะ
โรงเรียนนะ
รูปไอ้คล้ายๆแผนที่ปะคล้ายใบอ่ะ
มอนสเตอร์ ไม่ไอ้รูปรูปเจแหละคือรูปเจ
เออใช่ก็คือชนะ10 ครั้ง ใน24 ชั่วโมง ฆ่าอ๋อฆ่าพวกไอ้ดำโดยใช้ คาถาพระจันทร์เหรอ แล้วก็ฆ่าซามูไรโดยใช้ซามูไรที่แบบเป็น โรนินปะ โดยใช้คาตานะตอนที่เราใส่ตอนที่มันอยู่ในชุดเต็มซามูไรปะ เออไม่รู้อะ
ค่า 100กับ
ไอเออใช่แล้วก็ฆ่าบอสทุกตัวในเกม พัดข้างๆจำได้ไหม มานี่ก่อน เกมไปสู้ก่อน โห มันจะปล่อยอะไรรัวขนาดนั้น ไม่อะไรโอ้
เฮ้ยไม่ตาย
มันถึกเปล่ามันต้านทานเวทหรือเปล่า
อ้าวเฮียมันตายตั้งแต่นัดแรกแล้ว
อ้าว โคตรโหด
กูก็กดไม่ยั้งเลยเฮีย
เฮ้ยอัศวินไม่ได้ไม่ได้อัศวินดีนะมันเผาไม่ได้ ไอ้นี่คืออะไรล่ะ
แม่งตาย
เลื่อนวัด คืออะไรคือเลื่อนวะ เก็บมาก็ได้ อันนี้เป็นถังขยะ หมดแล้วเหรอทำไมมันง่อยจังวะ
เอ๊ะอะไรอ่ะ
นะ
ตรงนั้นอ่ะตอนอะไร
ฮะเอ็งอยู่ไหนเนี่ยไปไหนละ ดูดิบอสหรือเปล่า
ไม่แค่ทำมาโง่ไม่มีอะไร
อ้าวโอ
อยากก้ระ
ยไม่รู้มีอะไร
โกน
นะ
มันเตะเอ้ย
มึงไปซ้ายกูไปขวา
พูดอะไรวะ
ได้ พอสามครั้งพอ โอ้ยเอาวะ ไอ้พัดแผงลิส โอ้ยขับไป18,000แล้วนะพัดเราว่าเรามาไกลมากแล้วนะ
มีใครชอบหมีเนยไหม
เฮ้ยตัวที่อะไรมา
เราต้องเอาพวกมืดหรือเปล่าเอ้ยตัวอะไรอะ
แปด
โอ้พัดไอ้กล้ามใหญ่ๆมาแต่ว่าเป็นเวอร์ชันเอลเขียว มาช่วยหน่อยมาช่วยหน่อย
จริงจริงจริงอันเนี้ยเลย
เฮ้ยพัดช่วยหน่อย พัด โอ้ไม่โดนเอ้ยขายได้ตอนนี้ ไอ้พัดน่าจะเป็นคืนพวกเอลปะไม่ใช่เอลมันตัวอะไรออกเลย
เราแพ้กุ้ง
ไอ้พัดเราจะตายแล้วนะ
มันเยอะแกมันเยอะโคตรเยอะ
แต่มันอร่อย
มันขายไม่ได้ดิถ้ามันขายได้ก็เก็บอ่ะก็รวยเลยอ่ะ ไปเลยปะ
ไป
เชื้อเพลิงมี100อ่ะ
อร่อยนะ
เฮ้ยมันปีนขึ้นรถปะ
ไปเลย
กินได
เดี๋ยวเราเก็บไปเผาให้
้
เฮ้ยพัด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 อย่าเพิ่ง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  มาเลยมาเลย โอ้พัดเราว่าเราฟาร์มได้นะตรงนั้นเราว่าฟาร์มได้ฟาร์มได้แหละ พัดเราจะตายละ
เอาเฮียมึงจะตาย
พัดพัดช่วยด้วยพัดช่วยด้วยพัดช่วยด้วย เฮ้ยมันมีเสียงขำว่ะเฮ้ยมันขำด้วย ก็ต้องรอเลือดอะเราจะตายแล้วโดนทีเดียวก็ตายแล้ว เอ้า
เฮ้ยตาย
โอ้ยผัดเอ้ยรอดไหมนะเราไม่รอดแล้วล่ะ ปะเริ่มใหม่